นักข่าวพลเมืองวันนี้ไปติดตามกลุ่มเยาวชนอาเซียนรักแม่น้ำโขงไปสำรวจลำน้ำฮวยที่บ้านตาดเสริมตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ
ผมชอบต้นไทรมาก เพราะว่ามันมีความแข็งแรงที่สามารถช่วยยึดเกาะสภาพดินให้อยู่ในมันไม่เกิดดินถล่มได้นะคะ
ได้เห็นอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้ ฝึกความอดทนด้วยค่ะเพราะว่าแบบเดิน ทางลำบากมากเลยค่ะก็สนุกดีค่ะ
ในโรงเรียนก็อาจจะได้เรียนรู้พวกในตำราแต่ก็ไม่ได้ออกมาเรียนรู้พวกธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
นี่คือความรู้สึกของน้องๆ หลังจากการเข้าร่วมเรียนรู้กับกลุ่มเยาวชนอาเซียนรักษ์แม่น้ำโขง ซึ่งทางสมาคมเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนลุ่มน้ำโขง 7 จังหวัดภาคอีสาน ได้จัดกิจกรรมสำรวจนิเวศลำน้ำฮวย เพื่อศึกษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในช่วงปิดเทอม
ก็วันนี้นะครับก็ได้พาน้องทำการตรวจวัดคุณภาพของน้ำครับ ก็มีอย่างเช่น วัดค่า pH ครับ ค่าการนำไฟฟ้าค่าความขุ่นแล้วก็ค่าออกซิเจนละลายน้ำครับ ผลพวกนี้ก็จะบอกว่า ในลุ่มน้ำโขงประมาณนี้ครับว่า มีคุณภาพน้ำอยู่ที่ประมาณไหนครับ
ผู้เป็น พี่เลี้ยงเขา เพราะว่าเบิงไม้ต้นนี้ชื่อว่าหันว่าจังได ผักชนิดนี้กินได้หรือบ่ได้เป็น ยาสมุนไพรบ่เห็นไหมนะเราก็ต้องบอก
ลำน้ำฮวยเป็นลำน้ำสาขาหนึ่งที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขง ที่บริเวณวัดป่าน้ำฮวย บ้านตาดเสริม ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ซึ่งปัจจุบันกำลังเผชิญปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และวิถีการผลิตที่เปลี่ยนไป
เรามีการขี่รถผ่านสวนของชาวบ้าน เราได้รู้ว่าเดี๋ยวนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ มีต้นยางพาราเยอะ มีอะไรเยอะลำห้วยก็แบบ รกขึ้น มีต้นไคร้น้อยลง มีพืชน้ำ มีสัตว์น้อยลงลดลงเยอะค่ะ อยากเชิญชวนแบบให้คนมาแบบสนใจมากขึ้นค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็เป็นลำห้วยเราแบบ ก็อยากให้แบบอนุรักษ์ไว้อะค่ะ อยากให้แบบมีกิจกรรมอะไรแบบนี้เยอะขึ้น
กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันปิดเทอม ไม่เพียงแต่สร้างความสนุกสนาน แต่ยังได้ความรู้และเปิดโอกาสให้เยาวชน ได้สัมผัสประสบการณ์ที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด กลุ่มเยาวชนอาเซียนรักษ์แม่น้ำโขง รายงาน